มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทูลกระหม่อมสักการะสมเด็จโต ทรงพระกระซิบขอพรที่หู มูสิกะ ให้ไปทูลพระพิฆเนศ เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลที่วัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ทรงสักการะรูปปั้นสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี หรือว่าสมเด็จโตนะคะ โอกาสนี้ทรงโพสต์พระรูปในอินสตาแกรมส่วนพระองค์พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า เมื่อวานไปใส่บาตรทำบุญไหว้พระที่วัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่นี่มีรูปเหมือนสมเด็จโตพรหมรังสี และหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มากๆ ดิฉันได้ไหว้พระพิฆเนศได้กระซิบขอพรที่หู หนูชุกราฟหรือว่ามูสิกะนะคะ ให้หนูไปทูลพระพิฆเนศด้วย สาธุ แฮชแท็กไปทำบุญไหว้พระ แฮชแท็กเอาบุญมาฝาก แฮชแท็กสาธุ แฮชแท็กเพราะเป็นกำลังใจให้กัน แฮชแท็กไม่ว่าง ไม่ไข่ ไม่สวย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ